สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook Pro นะครับ สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โมเดลเครื่องนี้เป็น เอ สองหนึ่งห้าเก้า นะครับผม เครื่องนี้เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม เครื่องนี้เนี่ยลูกค้าแจ้งมาว่าตอนที่นำเครื่องมาส่งลูกค้าแจ้งว่าน้ำนะครับ หก หก เป็นแก้วเยติแก้วใหญ่เลยเป็นน้ำเปล่านะครับ หกใส่เครื่องเต็มๆเลยนะครับ หายไปครึ่งแก้วนะครับ เครื่องลูกค้าที่ส่งมาในอาการก็คือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็ได้ทำการรีบแกะเครื่องดูแล้วก็เช็คดูแล้วก็ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าน้ำเนี่ย โดนบอร์ดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยจุดที่ช็อตนะครับ ไม่ได้ชุดไฟหลักแต่เป็นชุดไฟสามโวลต์ห้าโวลต์นะครับสามโวลต์ห้าโวลต์ที่ไปจ่ายเข้าตัว trackpad ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพวกชุดไฟต่างๆ ไฟเลี้ยงต่างๆนะครับ ที่ช็อตอยู่นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยที่เปลี่ยนไปอะไรส่วนควบเนี่ยก็จะเป็นสายแพ trackpad นะครับที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เพราะว่าตัวหัวซ็อกเก็ตสายแพเนี่ยมันขาดไปเลย แล้วก็ทำการเปลี่ยนซ็อกเก็ตตัว ตัวที่ต่อกับ trackpad เข้าบอร์ดเนี่ยด้วยหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ซ่อมในของชุดไฟของชิปสามโวลต์ห้าโวลต์นะครับที่ที่ช็อตที่โดนน้ำเนี่ยก็ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ trackpad เมาส์นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวดูเรื่องคีย์บอร์ดกันนะครับว่ากดได้อยู่ไหมนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับที่เป็นน้ำเปล่านะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำกาแฟหรือว่าน้ำที่มีความเหนียวนะครับ ไม่งั้นคีย์บอร์ดจะอาจจะเสียไปด้วยก็ได้นะครับ อาจจะกดแล้วหนืดๆนะครับผมก็ คีย์บอร์ดก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมในส่วน touch bar ก็ใช้งานได้นะครับ ปรับลดแสงนะครับผม ปรับลดแสงลดเสียงนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับผมตัวนี้จบงานนะครับสำหรับท่านใดที่มีเครื่อง MacBook นะครับ อาการโดนน้ำเนี่ยโดนน้ำเปิดไม่ติดหรือว่าโดนน้ำแล้วนะครับ ต้องรีบทำความสะอาดนะครับ เพื่อแก้ไข ให้มันไม่ลานไม่บานปลายนะครับ ถ้าทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ยอาจจะเสียหายต่อเครื่องได้นะครับ ผมก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ ตอนนี้มี สิบ สาขาแล้ว ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถใช้บริการทุกสาขาเลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ